สวัสดี Ping อยู่มิวนิก และเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่ Neuschwanstein Schloss ปราสาทที่เวลาใครพูดถึงเยอรมันก็จะนึกถึงที่นี่แน่นอน แล้ววันนี้ Ping จะไปเองไม่ได้ไปกับทัวร์เดินทางเอง ถ้าเกิดใครอยากไปเองไม่ได้อยากไปกับทัวร์ก็รอดูได้เลย เริ่มแรกก็คือทุกคนจะต้องนั่งรถไฟจากมิวนิกนั่ง RB 68 ไปที่ฟุตเซนใช้เวลานั่งรถไฟไปประมาณ 2 ชั่วโมง แล้วก็จากตรงฟูเซนบานฮอฟพอออกมาจากสถานีรถไฟก็จะเจอเป็นป้ายบัส นั่งบัสได้ทั้งหมด 3 สาย ก็จะมี 9606 ถ้าจำไม่ผิด 73 แล้วก็ 78 นั่งบัสไปประมาณแบบ 10-15 นาทีประมาณนี้ไม่นาน ไปลงที่ป้าย Neuschwanstein Schloss ได้เลย แต่ว่าอย่างมันยังไม่ถึง แต่ว่าทุกคนก็คือพอไปลงที่ป้ายบัสก็จะเห็นเป็นแบบว่าปราสาทอยู่ไกลๆ ให้มีกำลังใจในการเดินขึ้นไปหา แล้วก็จากตรงป้ายบัสจะต้องเดินขึ้นเขาไปอีก ระยะทางก็คือแล้วแต่เลยว่าจะอ้อมหรือไม่อ้อม อย่างทางที่ Ping เดินอ่ะ มันลัดนิดนึง ก็เดินไปทั้งหมด 1.4 กิโล มีทางเป็นแบบว่า เป็นทางดินแล้วก็ทางถนน ทางไม่ได้แบบลำบากอะไรมาก ถือว่าเดินง่าย แต่ว่ามันเป็นทางขึ้นเขาก็อาจจะใช้แรงนิดนึง ก็ก่อนขึ้นไปก็หาอะไรกินให้เรียบร้อย มาช่วงฟอลนี่คือแบบมันสุดๆไปเลย เห็นปราสาท <coughs> วันนี้อากาศมันเย็นจัด เสียงก็คืออะไร <coughs> โอเค เสียง <coughs> โอเค มาช่วงหน้าฤดูใบไม้ร่วงคือมันดีแบบดีสุดๆไปเลย เพราะว่าพอเราเห็นปราสาทคู่กับแบบใบไม้เปลี่ยนสี คือมันโคตรสวยเลย มันสวยที่สุดเลย สวยสุดๆ สวยมากๆ ไม่รู้จะพูดยังไง มันสวยจริงๆ เขามีรถม้าให้นั่งด้วย ถ้าเกิดแบบไม่อยากเดินขึ้นไปเอง แต่ว่าอย่านั่งเลยน้องเหนื่อย เดินขึ้นไปเหอะมันไม่ได้เหนื่อยอะไร ไม่ได้แบบนานหรือว่าไกลขนาดนั้นเดินได้ ทางมันไม่ได้ลำบากด้วย มันมีทางถนนให้เดิน ตั้งแต่บัสขึ้นไปเลย แต่ว่าทางถนนแบบตลอดทางอ่ะ จะอ้อมหน่อย แต่ก็ไม่ได้ไกลกว่าทางลัดมากมายขนาดนั้น แล้วก็ข้างบนมีของขาย มีน้ำ มีขนม ก็คือไปซื้อได้ ถ้าเกิดแบบใช้แรงเดิน แล้วหิวก็คือไปซื้อข้างบนกินได้เลย วันนี้ Ping ไปลองกลูไวน์มาด้วย เป็นไวน์แดงร้อน เขาจะมีขายแบบช่วงหน้าหนาวอะไรอย่างนี้ Ping ลองนะ Ping ว่ามันหวานหวานอะแต่ก็อร่อยดีร้อนๆ กินแล้วแบบเอามาถืออุ่นมือดี ตรงนี้สวยมาก
Schon habe ich meine geschrieben, dass das Traum war.
ประมาณนี้สำหรับสรุปการเดินทางจากมิวนิกไป neuschwanstein Schloss ไปไม่ยาก บ๊ายบาย